วันนี้ฝ้ายจะมาบอกความแตกต่างนะคะของบอน3ชนิดนะคะ เป็นบอน ไทยนะที่ฝ้ายเชื่อว่านักสะสมหลายๆท่านนะคะ ก็คือ ต้องอยากมีไว้ในครอบครองนะคะ แล้วก็หรืออาจจะมีแล้วนะคะ พร้อมกับบอกราคาด้วยนะคะ ตัวแรกนะคะชื่อว่าชายชลค่ะ ชายชลนะคะ พื้นใบจะเป็นพื้นสีเขียวเห็นไหมคะ ขอบสีเขียว ตรงกลางนี่มันจะออกสีแบบ เขียวแบบที่มันไม่แก่นะคะอ่ะ ป้ายแดงค่ะ ใบจะป้ายแดงค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าชายชลนะคะ ต่อไปค่ะตัวที่2นะคะ เป็นไม้ป้ายเหมือนกันเห็นไหมคะ สีจะคล้ายๆกันเลยนะคะ ชื่อว่าพรหมพิมานค่ะ แต่เขาจะมีความป้ายสองสีเห็นไหมคะ คือป้ายเขียวกับป้ายแดงเห็นไหมคะ ซึ่งชายชลจะป้ายแค่แดงถูกต้องไหมคะ พื้นใบจะเป็นสีขาวคล้ายๆกับอัปสรสวรรค์นะคะ อันนี้พรหมพิมานค่ะ ต่อไปค่ะไปที่อัปสรสวรรค์นะคะ ตัวนี้พื้นใบจะคล้ายๆกับพรหมพิมานนะคะ แต่ว่าเขาจะป้ายแค่สีแดงค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ มากันที่ราคาบ้างนะคะ ตัวชายชลนะคะฝ้ายได้มา1ใบนะคะ ป้ายแดงนะคะ ได้มาในราคา 1,800 บาทนะคะ ต่อไปค่ะพรหมพิมานค่ะ ได้มา1ใบเล็กๆนะคะ ป้ายแล้วนะคะ ก็คือได้มา 2,500 บาทนะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ อัปสรสวรรค์ได้มาตอนที่ใบนี้ยังไม่ออกนะคะ ได้มาอยู่ที่ 3,500 บาทค่ะ ซึ่งฝ้ายแจ้งก่อนนะคะว่าราคาที่ฝ้ายได้มาเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะไม่แพงเลยนะคะ ถ้าเทียบกับการที่ขายออนไลน์กันแล้วนะคะ พอดีว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาในราคานี้นะคะ และนี่ก็คือความแตกต่างนะคะ แล้วก็ราคาของบอน3ชนิดค่ะ ชายชล พรหมพิมาน และอัปสรสวรรค์ค่ะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ